น่ะคือ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ มีกระสอบอะไรมา มีอะไรด้วย
เอาเอาท่าน
กระสอบ
กระสอบอะไรย่า
อะไรมาจากกกอก
สวัสดีครับผม
ออกมาจากกกอกกระสอบอะไรย่าล่ะเนี่ยข้างใน
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ช่องป้าแตน Channel เนาะ
เราอหย่างมาเป็นกระสอบทำไม
ตามมาดูสิ
มา มาดู มาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระสอบบางไงมัน
อุ้ย
ไว้แถบานนี่
ยากอหย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อหย่าง
เดี๋ยวเว้ยคุณน่ะ
เอาเอาเอา
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลง
อหย่าง
เดี๋ยว
ภาษา Channel นะ
ตัวอะไรย่า
อีหยัง
เดี๋ยว
คือแลนหนีแท้เดี๋ยวนี้
เอามาจาก
ไม่ใช่
มาดู มาดูภาษามาดู
อุ้ย
ฮะ
ภาษามาดู
โอ้ย FC ทำไมเป็น
อันนี้น้ำมนต์ชอบกินมากนะอันนี้น่ะ
มาอยากจะดึงแอลออก
มันตัวอะไรยะ
อยากจะดึง
ชับขึ้นให้เพิ่นเบิ่งว่า
ตัวอะไรป้า
แอล
หน่อยอ่ะ
ป้าย่าล้วงไปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ยอุ้
โอ้โหย
ย
โอ้
เอาเอาเอากล้องค่อยมาให้ค่อยหน่อย
ย
เอากล้องมา
ก็ค่อยค่อย
โอ้ย
บ่เอาเด้อันนี้นะ
อุ้ยย่า
เอามาหยัง
โอ้
ได้
บัดนี้
ไปไปอย่าเพิ่งออก
โหย เต็มมืออยู่ล่ะ
เอาไปต้นเอาไปต้นคูณก่อน
บุน่า
เอาไปเลยพูดมาไป
ปาดโถ
เอาไปต้นคูณมันสิเป็นนะโอ้ยเอาใส่กระสอบคุณน้ามันจะล่วง
โอ้ย โอ้ยอยู่เนี่ยตัวนั้นละละ
ยาชีไปนู่น
อุ้ย
ยาชีไปนู่น
มันสีล่วงมันสีล่วง มันสีเฮีย
ขัว ขัวสดๆเลยบ่
ฮะ
เบอร์เอาไปปล่อยมันเป็นนาง
ไอ้บอยเป็นนาง
อ๋อนั่นเป็นนั่นเป็นดักแด้นะ
อืม
อืมเขาว่ากินโตนี่มั้ง
นั่นแหล้วสามูนมาจากอันนั้น
โอ้ยบ่ได้แล้วดีนะมันยังไม่แก่น่ะ
เอาแขนเสือไปใส่แขนลงนะ
ดีแล้วจ้าไม่แกะ
ฮะ
เอาแขนเสือนั่นแหละนะเอาลง
ให้ผมหวา
อืม
ว่าแม่งขวดว่าเสียดายนะพยายามมันตาย
ยังยาย
ยาซีเป็นยังไงยาเลย
อืม
บ้าคือหลายแฮะ
ตั้งแล้วเหรอวะเจ๊
ไป
ไป
ก็พูดนี่นี่
อันนี้ตัวอะไรป้า
นะ
ตัวอะไรครับเนี่ย
ไปแดกได้ผีเสื้อ
ดักแด้ผีเสื้อ
โอ
มันจะชอบอยู่ใน้ต้น
จ้าจะเอาไปไหน
เอ้า
คูน
ยายจะไปไหน
เอามาเลี้ยงนั่นนั่นนั่น
มันเป็นผีเสื้อป่ะป้า
ไปพุ่น
เอามาตั้งหลายต้นคูณต้นคำนี้
นี่
เอามันก็สิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยตัว
อุ้ย เต็มกระสอบเลยอ่ะยั่วยะยั่วยะเลย
ตามย่าอาชีไปเป็นขบวนเลยบาดนี้
ไม่น้อย
พี่กระเดียม
มาดูนี่เร็ว มาดูนี่เร็ว
ยังอีกบาดนี้
มาดูนะครับเราจะมาปล่อยอะไร
มาดูนี่เร็ว
ต้นคูณนะครับ
แอดมินน้อยมานี่เร็ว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 มาดูนี่ลูกเร็วๆเต็มเลยเนี่ย
อืม
เอามาแล้วเนี่ย
ค่อยเห็นในคลิปค่อยเลยว่าอย่าเพิ่งเปิดโมนอย่าเพิ่ง
เร็วๆป้าป้าแตนเอามาเต็มเลยลูก
อย่าเพิ่งเปิด
เฮ้ยเห็นในคลิป
มันยังบ่มาซื่อๆดอกอยู่นี่ก็ได้
มันบ่มีอะก็มาอยู่เป็นปีแล้วบ่มี
มันมันไม่ได้มันไม่ได้บ้านเฮานะไม่ได้
มันก็ใหญ่ไปเนาะ
บ้านจำปาไม่มี
อยู่สวนหนูมีเด้
มีบ่
อู้แต่
โอ้ย เบิ่ง
หนู
อือ
ปากดูพี่น้องเอ้
ดีฮะ
หือ
ย
มาดูซิอะไรนี่
มาดู
โอ้ยย่า
เนี่ย
ไม่สยอง
ไปดูสิไปดู
ไปเห็นยังมันไป
เลย
สิที่
FC
ดูซินั่นย่าชี้
ได้อะไร
โอ้โหนู่นน่ะเดินอยู่นี่สองตัวย่า
จับอะไรน่ะ
โอ้ยตายจนมาถุง
ยังไม่โดนเลย
ไปดูซินั่นตัวอะไรน่ะ
อุ้ยหลายแท้
นู่นน่ะเนี่ย
อุ
มาดูมา
้ย
แมงผีเสื้อ
ใกล้ๆ
มีน้อยอะไรอ่ะ
อุ้ย
หนอนผีเสื้อ
ไปแล้วไปแล้ว
ได้
มันกลัวนะมันกลัว มันกลัว
อืม
เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย
มันกลัวนี่นี่นี่มันมันจะออกมา
โอ้โห FC นู่นน่ะ
ไปป้ามนไปจับ
เป็นแบบนี้นี่
ไหนไหนย่า
ให้ป้ามนดูหน่อยเร็ว
นี่ตัวดักแด้
ไงมันจะออกมาเป็นแบบนี้
โอ้เป็นผีเสื้อเหรอ
เป็นผีเสื้อ เดี๋ยวมันก็จะออกมาแบบนี้
นอนผีเสือ
โอ้นอนผีเสื้อ
เนาะผีเสื้อมันจะออกมาแบบนี้เราก็ไปคั่วกินมัน
เอา
โอ้เอาขั้วแบบนี้เลยเหรอ
คั่วกินอีกบาดนี้
ได้
เหมือนใบหมอนนะบอก
ใช่
โอ้โหดูน่ะ
เดี๋ยวไปเอาถ้วยที่มันนั่นมาก่อน เอาเอาเอาที่มันเก็บดักแด้ได้น่ะ
โอ้โห FC
เขาว่าบ่เกินสอง
เวลาต้อง
เฮ้ย
มือค่อยบ่าเหลือแต่งา
บ่
ใบเบิด
เอามากินไม่ไปนั่นบ่
เออลิลายเป็นนี่น่ะ
ไว้ก็กิน
ยายที่แขนเจ้ายแขนเจ้า
โธ่กับ
ถึงอยู่เห็นป้าบอกอยู่ว่ามันนั่นไง
กล้าจับไหม เอาไปจับเร็ว
แล้วถ้าเป็นตัวอย่างนี้เขากินไหมคะป้า
จับไป ไม่กิน
เอา
โอ้
อุ้ยดูละมันเดินขึ้นเองละ
มันสิมีหยังมีแต่ขี่แล้วในท้องมันน่ะ
อุ้ย
FC ดูดิมันเดิน
มาพี่มาพี่
ย่าชี้ย่าชี้โทรออกก่อนเทเทออกเทออกเลย
ขึ้นเองเมื่อกี้มันอยู่ตรงดินนะ เนี่ย มันเดินขึ้นเองอ่ะ
เทออก
โอ้ บาทที่นี่
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้เอา สีเหลืองมันสีแดงสุดพอ
บาทที่นี่
อุ้ยป้ามันเดินเองนะน่ะ
มาคือกรีดแท้
เทออกเลย
ย่าย่าเทใกล้ๆโคนมันเลย
เทเลย
โอ้โหยนู่นน่ะโอ้โห FC
อันที่เป็นอย่างแรกแล้วก็เราก็เอาเอาถ้วยมาเก็บอย่าเทแรงเนี้ยอย่างแรกมันจะแตก
อืม
โอ้คนอะไรเด้
โอ้โหดักแด้เต็มเลยอ่ะ
มันกินใบไอ้นี่ขึ้นมาขึ้นรถตู้มา
โอ้โห
อุ้ย มันเบิดแล้วมันเป็นอันนี้หลายแล้ว
โอ้โหนู่นน่ะ
อย่ากัดนะ
กระสอบก็ทิ้งไว้นี่ยายเดี๋ยวมันจะขึ้นเอง
โอ้ยอันอันอันนี้ดิโอ้ย FC ดูดิเลื้อยขึ้นอ่ะโอ้ยเลื้อย
ไตไต
ไต
โอ้ย
ไต
รอไตนั่นเรื่อยปานงู
เอาไตไตครับไต
เลื้อยว่าสั่นโอ้ย
อีตัวนี้มันขึ้นสูงเลยพี่
ไหน
โอ้ย
โอ้เป็นแถว
นู่นน่ะ
กินช่อง
โอ้ ยพูนะเป็นสายเลยมิ
ไหน
ป้าผมผมเพิ่งเคยเห็นนะ
นน้อย
FC มัน
เป็นสาย
น่าจริงๆนะ
ฮะนี่เอา
เลย
เอาเอาเอา
ผ้า
ไม่มีอะไร
เอากล้องมาให้ค่อยหน่อย เอาทิ้งไว้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเขย่า
เฮ้ย ไม่
ก็ทิ้งถุงไว้นี่มันก็ไต่ขึ้นเอง
โอ้ย
เออนั่นแหละ
ไม่นี่แหละมันบ่อยู่ดอก
ละละละอันอันนี้ละโอ้ย่าอย่ามาใกล้ผมหลาย
เออมันมาอยู่ดอก
โอนอันนั้นก็ย่านนี่ยังบุ
โอ้ย
อ่ะอยู่หลังอยู่หลังพี่ชัยออกให้หน่อยเร็ว
เดี๋ยวไม่มี
หลังหลังหลังย่าชี้
โอ้ยผมจับไปเลย
โอ้ยพูดอะ
เมนบ่ใส่
พูดอะ
แมน
ไอ้วะ
อุ้ยพวกออกเว้ยย่า
สองสามโตพุ่น
โอ้ยเจ้าก็หยิบออกแล้วเป็นหยัง
อย่าให้มันแตกอันนั้นเด้ออย่าให้มันแตกใส่เสือมัน
ทำย่านคือได้เดี๋ยวนี้
นี่
เอาตายตายตาย
กระดืบกระดืบขึ้นอยู่หัน
อันนี้อันนี้อันนี้ย่าเก็บออกคะเนี่ย
เออ
ฮะ
บาทที่นี่
มันจะกินช่องแล้ว
ใส่บางนี่ละเขี่ยไปกัน
โอ้ยมันกระดึบก
ใส่บางนี่ละ
เอาเราก็
ระดึบ
อุ้ย
ต้น
เอา
FC
คูนกัน
มันจะขึ้นต้นคูนมันจะกินต้นคูนกับ
นู่นน่ะ
ต้นน้อยโพดเนาะ
ต้นขี้เหล็ก
โอ้โห้ย
โอ ยมันขึ้นแล้วใช่ มันขึ้นแล้ว
นะ
โอ้โหย
โอ้ยยา
ต่อแถวกัน
ดูดิ
เอ้ยไตหนี
เอาไปปล่อย
ตามขบวน
เบิดแล้วฮะ
ไหมปล่อยไหม
พาเหรดเลยนี่
ปาดนู่นน่ะ
เออกระดึบกระดึบแล้ว
โอ้ยตัวนู้นน่ะไปเร็วมากเลยนู่นน่ะ
ย่าชี้อยู่รองเท้าเจ้าน่ะอย่าเหยียบมันนะน่ะ
ปาด
โอนไตขึ้นยาอาชีเต็มเลยบาทที่นี่
FC นะครับ
มันกลายเป็นผีเสื้อแล้วว้าวปั๊บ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 
พี่พี่มาพี่เบิดแล้ว
โอ้ยางเหยียบเลยบ่อยู่ตีนเจ้าน่ะแม่ตัวหนึ่ง
FC เอเลี่ยนบุกวังปู่โอ้โห
ใส่
อยู่ข้าง
นู่นน่ะ ปาดเอาทำไมมันไม่เดินขึ้นต้นนี้เหมือนต้นอื่นน่ะ
มันมันจะมันจะไปกินใบประดู
เขาอยากได้นางมันเขาอยากไปคั่วกินนี่
ทำไมมันไม่เดินขึ้นต้นน่ะ
มันจะไปกินปลาดู
ย่าชี้จะหอบกลับทำไม
ได้ เขาอยากได้นี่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 ได้แล้ว
เอาขันเอากระตามาใส่เอาตัวเก็บเอา
ๆนี่ไปนะ
เดี๋ยวไปเอามาให้
นี่
อ่าอ่า
ไปไปเอามาให้ค่อยนี่
นัวโอ้ยนัวปวดโอ้เฮ้ย
เข้ากระเป๋า
โอ้ยกะทิย่านคือไหล
อุ้ย
บาทเข้ากระเป๋าพอดีเลย
แล้วนะทุกคน
อุ้ยไว้
มันสยอง
โอ้ย
มันสยอง
เฮ้ยไอ้น้อย
อ่าหลายคนก็บอกว่าป้ามันจะไม่กินใบไม้ที่นาหมดเหรอ
เออ
มัน
ไม่ไม่เป็นไรมัน
มันไม่ทันได้กินเท่าไหร่นะคะทุกคนฮะมันไม่
อ้าว
มันไม่กิน
กินส้ม
อันนั้นก็ได้
ชม
เอาไปใกล้ๆสิมันกินไหมน่ะ
เอาให้ไปกินที่ไหน
ไตไปไตไปพูดแล้วพู
โอ้
เบิ่งปาก
แน่
โหย
เหยียบเลยแนน
แน่มันใต้ไปพุ่นละ
เนี่ยครับ ให้มันเลื้อยขึ้นนะครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมัน มันดิ้นดุกดิกดุกดิกได้ไอ้ชัย
บอกว่าเขามาเจ้าสิเหยียบมันแล้วสนดอกมันสิตาย
ฮะ
ดักแด้ดิ้นได้ดูดิ
ยันเหยียบ
เมื่อกี้ดักแด้มันดิ้นได้
มันก็ดิ้นแล้วมันเนี่ย
อืม
ไอ้หนูไปเก็บทางนู้นมาดินู้นมันเดินหนีไปนู้นน่ะตรงขาไอ้เปรี้ยว
เนี่ย
บ้านอะไรที่บอกบ้าน
น่ะ
ไอเนี่ยไปเก็บ
บางเยี่ยม
เอ้
มาพุ่นน่ะ
ได้อยู่บอก
นี่ดักแด้มัน
ยขาแนนน่ะน่ะ
อะไร
ดิ้นได้
ให้มันให้มันเข้าต้นคูณ
ดึงเอามาเอาเอามาให้มันขึ้นต้นเนี้ย
อะไรใบไม้
แน่นาตีนั่นยังไปเยี่ยมมันเด้อ
น่ะ
พี่มนต์เคยเล่นอยู่ตอนเป็นเด็กเอามาบี้เล่นเหรอ
เออ
อืม
อะไร
มันดิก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 
นางบง
ผู้ใดเปิดเพลงมา
เออโอ้ยข้าวเดียวเต็มล่ะ
เต็มเลยอ่ะ
ขึ้นเต็มเลยต้นไม้พุ่นน่ะไตขึ้นดำปื้อๆ
นี่ไงผีเสื้อนี่ไงผีเสื้อ
เออมันจะกินส้มแล้วน่ะมันจะกินส้มแล้วน่ะ
เป็นสายเลยพุ่นน่ะ
มาเอามาเราบอกป้าที่บ้านมาแล้ว
เหมือนเหมือนมันรู้เลยเนาะ
พี่ชาย
หนู
คอยบ่ได้เอาใส่ได้
โอ้ย
คอยบ่ได้เอาใส่
มันไตขึ้น
มันมาแต่ใส่ของฉันอยู่
โง่
ยะ
โอ้ย
มันมาใกล้ๆตีแหละ
คอยจับอันนี้อยู่พี่คอยเล่นกับเอ็นมินหน่อยอยู่
เนี่ยใส่ทั้งกล้องพุ่นน่ะเนี่ยใส่มันก็ได้
แม่นดอก
เอ้า
แนว
โอ้
คอยบ่ได้เอาใส่
มันไตไป
ย
นะกล้องก็ตั้งอยู่นี่
ทัว
ปุดผู้
โอ้โห
พี่ชายหน้าเหวอ
โอ้จะไปหา
นี่ไง
เบิร์ด
แนนแล้วแนนแนน
ฮะคะ
เต็มเลยสิ
พอ
เหยียบได้ประดา
โอ้ my god โอ้ยัง
แนนไม่กลัวเหรอ
โอ้มีไม้
ไม่ได้เหยียบเลย
มีไม้กอด
กอดด้วย
พูดนะ
เอาเก็บเสื้อ
อีกบาททีนี้
นี่คือนางนะคะดักแด้นะ
เก็บเสื้อ
เด้อ
โอ้ไปเก็บมันได้เชื่อนี่นะ
เอามาแต่บ้านกโก้
โอ้ย
อืมมันเป็น
เบิ่ง
โอ้ย
ดักแด้ตัวนี้เนาะ
คลิป เบิ่งคลิปเขาอยุเมื่อกี้เนี่ยเอาเขานางบงมา
ผมว่าอยุยาเก็บอะไรว่านางบงนะผมนึกว่าเป็นตัวอะไร
โอ้โห
อ้าวเต็มหลังพี่ไส้ยังบัดเท่านี้
ย่า ย่าเก็บมาจากไหน
โอ้ โอ้โหกระโดดดึงดัง
เอาเขาเอามาจากกกอก
ดึงดังเลยเอ้า
แม่มีอยู่ป่ะ
โอ้
ไม่มี
หน้าบ้านพอลลี่
ว้าว
ย่า
โอ้ยร้อนเนาะ
โอ้โหเขาเก็บมาแบบนี้เลยบอก
โอ้เลยไฮเฮดเด
ปะดา
เนอะ
ยุดแขนยุดขาเอามาเอามาให้มันไต่ให้มันจะก็ถูกเจ้าจะไปเข้าใกล้หลาย
อยู่แขน
เก็บขึ้น
ให้ให้มันไต่ขึ้นต้น
มันไตขึ้นนะ
ใช่
น้องเขาเก็บมาวันนี้เหรอ
แขนเจ้าข้างโน้นน่ะ เอาที่แขนน่ะ
เรา
ข้างในน่ะ
คือ
แขนน่ะ
เราไม่ใช่อะไรหรอก
แขนข้างนู้น
ที่ที่กอกๆไม่มีไม่มีไม่มีให้มันกินแล้ว
ข้างนู้นเอาเอา
ก็เลยเอามา
เอายังไม่มองเห็นอีก
อืม
มันอาหารมันหมดแล้ว
เอาเอา
โอ
ช่างมันเถ้อะ
พัดต้นนี่เบิดเฮ็ดจังไดสัมบัดเท่านี้
เมื่อก่อน
นู่นเด้อีกต้นน้อยๆต้นหนึ่ง
มันก็สิแล่นหาตัวเอ้ย
อะไร ปีนไปไหนอาชมนี่ครับ
โอ
โอ้โห้ดูดิ
หน้าหน้าหน้าปูแล้ว
มันไป
อา
ก็มี
ทุกกิ่ง
ชมนี่นะ
อยู่สองต้น
เลยอ่ะ
เออ
อ่ะ
ถ้าถ้า
นะ
จับเอาเลย
เบิ่งยามมาเศร้าเด้อบาด
FC เลื้อยไป
เออ
นี้ไป
ทุกกิ่งเลยนะครับนู่นน่ะตัวน้อยก็
มันจะกินไหมต้นคูณนี่นะ
ไตมันไต
เลื้อยมันไต่นะครับ
มันก็เหมือนเราเลี้ยงดักแด้นั่นแหละ แต่เราเอาต้นคูณเลี้ยงไง
ไม่ มันจะกินไหมต้นคูณน่ะ
โอ้ย ต้นต้นอันเนี้ยคือเนี้ยมันรับรองไม่เหลือ
เบิด
ก็มาดูพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน
ไปทำแม่มาไต่อย่างนะมือ
ยามมาเศร้ามาเบิ่งบาดนี้ใบบ่มีเลย
เพราะว่ามันบอกกินคูณนะ
จิน
กินบ่
นั่นเด็
นี่ไงอีกต้นหนึ่งโอ้โหไปทางนี้แล้วเนี่ย
เจ้าก็ เจ้าเว่าอย่างไรมาหาความจริงอะนะขอยเจ็บมาแล้วต้นคูณแท้
อ๋อ บ่
มันก็ต้นคูนมันกินต้นคูนนี่แหละ
โอ้
อันนี้นะนอนต้นคูนต้นขี้
ลูก
โอ้โทน
เหล็กนะมัน มันไล่ดำอีแบบหนึงขี้เหล็กนะ
อ๋อนี่ต้นคูณเนาะป้ามันขึ้นไหวฮะเนาะ
เพิ่นหัว
ต้นขี้เล็กมันจะดำก็นี่
เบิ่งปากเพิ่นน่ะนะกินอีหยังเนาะ
เออ มันดำมันดำมันเป็นนางดำพร้อม
โอ
นางมันไม่เขียวเหมือน้นี้
โอ้ยนี่ย่านี่ย่า
โอ้ยพี่มาฮอดพี่แล้วเด้อพี่พี่
นี่ครับ
เฮ้ย
โอ้มันเลื้อยมันเนี่ยมัน
ปิดเอาเลยนี่เนาะ
ไต่ขึ้นมาถุง
เลื้อยมันนี่แล้วมันเลื้อยมัน
โอ้ยมันมา
ภาษาแล้ว
พี่ชาย
ไกลแท้
โอ้ไม่เป็นไรแนนเอาไว้ให้ละ
ป้าในบ้าน
เนย
โอ
มันอันก่อน
ไหน้อะ
นี่มันตัวใหญ่
เดี๋ยว
อย่าไปดิหนู
ก็ต้นขี้เหล็กบ่
โอ้โหดิปีเนี่ย
เออมันใหญ่ก็ต้นขี้เหล็ก
มาพี่เบิ
นี่ครับ FC
มันมาถึงเรา
ดเลย
ดูที่
เลยนะป้า
มาไกลแล้ว
เยอะมากเลยอะ
ดูดิ
เดี๋ยวค่อย
นู่นน่ะ
ๆมันจะขึ้นตรงไหน
มาเอาให้มันเอาออกก่อนให้แม่มันให้มันให้อันนี้มันเอาบงมันออกก่อน
นะครับเนี่ย เนี่ยครับ
ขี้เล็ก
เอาให้เขาเลื้อยขึ้นต้นไม้ครับ
โอ้ ตอนนี้ขึ้นหลังแล้ว
นี่มาถึงนี่เลย
เอากับโค
อันนี้มัน
จับไหม
เหมือนเหมือนมันรู้เลยนะ มันกำลังเดินขึ้นนะเนี่ยเห็นไหม
นี่ในใบอันนี้ก็เต็มแล้วนะ
มันตัวใหญ่ มันหอมบ่เนาะ มันหอมใบอันนี้บ่
มันในใบ
แมน
กินนะ
นั่นน่ะเต็มแล้วน่ะ
ว่ามันได้กลิ่นได้กลิ่นต้นไอเนี้ยน่ะ
เออมันถูกกินเด้นี่
ต้องจับจับจับ
มันก็เลยเดินขึ้นเองอุ้ย
จับจับตัวมันใส่ต้นก่อน
โอ้ยย่านมันผสมปะเดี๋ยวนี้เอาอ่ะ
เยอะแยะเนี่ยเนี่ย
เนี่ยครับดูที่ FC
อ่ะของใครนี่
มา
ของใครนี่
นะครับ
จับมาจับตัวมันใส่
เออ
อุ้ย FC
มาที่บ้าน
บ่เอาเอาเด้อ
ดูสิ ดูสิ ดูดูมันเดินขึ้น
ฮะ
ดูมันเดินขึ้นน่ะนู่นน่ะ
ไตก็ว่าไตแน่ มันมีมันบ่มีขาเด้ในนี่
มันไต่ขึ้นเองไปเลยนะ
มาเด้อ
ไต่ขึ้นไปงี้เลย
มันมาโคตรพุ่น
นัว
พี่ชายกลัวเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยย่าพี่ขอย่าเด้อเด้อ
อุ้ย
ฮะ
สิร้อนเนี่ยแล้วนอนเหลือน
บ่
ขอย่าเหรอ
ไปบ่ได้
อยู่สินเจ้ากับพ่อแห้งพุ่นน่ะ
ใช่เลย
โอ้ย เจ้าชิเลอชิเลออยู่พุ่นน่ะพุ่น
อุ้ยดูมันกระโดดอ่ะ
มันเจ็ดไป
นัว
พ่อเจ้าก็สองตัวสามตัวพุ่นน่ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้มันไต่เห็นเนาะ
อันย่านหอดนิ้วคนบาดนี่
แม่สิเนาะ
เอ้ยอุ้ย
มันยังจับแน่นอยู่เพราะว่ามัน
มินน้อยยอเยอะ
เอามันเมื่อไหร่ได้หนูแม่
มินน้อยยอเย้ยเจ้าแล้ว
ห่วย
เอ้
เอามาถึงกบ
ย
เยาะเย้ยบ่เยาะ
ใช่กลัวละ
แนนมาจากพี่แนน
เย้ยบ่ เย้ยบ่
แนนเยอะเลยเนี่ย
โอ้ยเสียงแม่
โอ้ยแลบ
พยานแล้วได้บันเสียง
สองนาหลาน เมน
โอ้ป้าเวลาจับปั๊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 บอยู่นะ
ให้มันเกาะให้มันเกาะ
เออ
โอ้เนาะอุ้ยดูดิ
น้ำมันตก
ตัวนี้เดียวเองก็มีแล้วละเนี่ย
ลูกมัน
โอ้
เอา
มาไกลแท้บาดนี้
นิดเดียวเองนะ
มีไหมป้า
ไป
นี่อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยมาเก็บมาให้มันขึ้นก่อน
ดักแด้ไม่เอาบ่
เอาเอา
โอ้ยครับ
ไม่เอาใช่
ให้มันเฮินซะก่อน
หมดแล้ว
ให้มันขึ้นก่อน
เนี่ยอีกตัวหนึ่งเดินโอ้โหเดินมาถึงนี่เลย
ให้มันออกซะก่อน
FC นู้นน่ะ
เออ มันไตมาไกลเดี๋ยวนี้กูน่ะฮอดพี่แล้ว
นี่เยอะแยะพี่ชัย มาที่บ้านเก็บสิคะ
เก็บมาหน่อย
ไม่ไม่ไม่กล้าจับ
ดู
นาน
ป้าทบ้านเหยียบ
โอ้โหดูดิ
นู่นน่ะถึงนู่นแล้ว
ป๊อดดูต้นนี้มันกินน่ะ
มันจะไปกินใบ
คุณเจ้าก็มาดูพฤติกรรมมันพรุ่งนี้ก็แล้วกันต้นนี้จะเหลือเท่าไหร่
นะครับ
ใบต้นประดูนี่แหละ
โอ้โหเยอะมากเลยนะ
โอ้ยต้นดูเขาไม่เกี่ยว
ผมเพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ย
อันนี้หมดหมดประเย็นนี่แหละนะ
นะครับ
อื
อือหือ
ม
ผมเพิ่งจะเคยเห็น
พี่ชัยตะลึง